สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Ma Doo Gun พบกับผมปอนนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องตาที่เราควรใช้ในการเล็งศูนย์ปืนนะครับ พอดีว่ามีหลายท่านหลังไมค์มาถามเยอะมากนะครับ ถามว่า คุณปอนผมควรจะใช้ตาข้างไหนเล็งดี ควรจะหลับตาซ้ายหรือว่าหลับตาขวาดีนะฮะ จริงๆเรื่องนี้ก็ค่อนข้างสำคัญนะในการยิงปืนในการยิงแม่นยำนะครับ เพราะว่าเราคงไม่ลืมตาทั้งสองข้างเล็งศูนย์นะครับ การทำแบบนั้นเนี่ยมันจะมองเห็นภาพไม่ค่อยชัดเจน จะไม่ชัดเท่ากับการหลับตาข้างใดข้างหนึ่งแล้วใช้ตาข้างเดียวเล็งนะครับ การมองศูนย์แบบลืมตาทั้งสองข้างเนี่ยมันก็อาจจะเห็นเป็นภาพซ้อนภาพเบลอนะครับ ตรงเนี้ยมันก็เป็นเพราะว่าสายตาของเราโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ข้างซ้ายข้างขวาเนี่ยมันอาจจะมองเห็นภาพชัดเบลอไม่เท่ากันนะครับ คนส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นนะฮะ มันก็จะมีตาข้างหนึ่งที่ว่ามันมองเห็นชัดกว่าอีกข้าง ที่ฝรั่งเขาเรียกว่า dominant eye นะครับ ก็เป็นตาเด่นนะครับ ตาที่มองภาพชัดก็จะเป็นตาเด่น เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็จะมาแนะนำ เทคนิควิธีการหาตาเด่นตาด้อยนะครับ ง่ายมากนะครับ ท่านสามารถทำตามที่บ้านได้เลยนะฮะทำไปพร้อมๆกันได้เลย เริ่มแรกก็เอามือขึ้นมากางนิ้วโป้งออกแบบนี้นะครับ เอาขึ้นมาสองข้าง ทำเหมือนกัน แล้วก็ประสานเข้าหากัน สังเกตว่าตรงกลางนะครับ ด้านบนนิ้วโป้งเนี่ยมันจะเป็นช่องสามเหลี่ยมนะฮะ จากนั้นให้เล็งไปที่วัตถุอะไรก็ได้นะครับ ที่อยู่ตรงหน้าเรานะครับ เอาสามเหลี่ยมที่เราเห็นเนี่ยครอบลงไปวัตถุนั้น ให้วัตถุมันอยู่กึ่งกลางสามเหลี่ยมพอดีนะครับ โดยใช้สองตามองนะฮะ เนี่ย ลืมตาสองข้างแล้วก็มองให้วัตถุอยู่ตรงกลางสามเหลี่ยม จากนั้นให้หลับตาทีละข้าง ผมจะหลับตาซ้ายก่อนนะครับ หลับตาซ้ายปุ๊บ เท่ากับว่าตอนนี้ผมมองด้วยตาขวาข้างเดียวนะ ปรากฏว่าผมยังเห็นวัตถุอยู่ตรงกลางสามเหลี่ยมเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้ขยับไปไหน ทีนี้ หลับตาขวาบ้าง ใช้ตาซ้ายมอง ปรากฏว่าไอ้วัตถุที่ผมครอบไว้ในสามเหลี่ยมเนี่ยมองไม่เห็นเลย โดนมือบังมิดเลยนะครับ แบบนี้เท่ากับว่า ตาเด่นของผมเนี่ยก็จะเป็นตาขวานะครับ การที่จะยิงปืนจะเล็งศูนย์ปืนเนี่ยผมก็ต้องหลับตาซ้ายแล้วเล็งตาขวา ซึ่งปกติผมก็เป็นแบบนั้นอยู่แล้วนะครับ ในทางกลับกัน ถ้าเกิดเราหลับตาขวาเราใช้ตาซ้ายมองแล้ววัตถุมันยังอยู่ในกรอบสามเหลี่ยมเหมือนเดิมเนี่ย ก็เท่ากับว่าตาซ้ายของเราเป็นตาเด่นนะฮะเราก็ควรที่จะใช้ตาซ้ายในการเล็งศูนย์ปืน ซึ่งการใช้ตาเด่นในการเล็งศูนย์เนี่ย มันก็จะทำให้เรามองเห็นภาพศูนย์ชัดเจนมากขึ้น ทำให้เรายิงได้แม่นยำมากขึ้นนะครับ ตรงนี้ค่อนข้างมีผลนะแล้วก็สำคัญมากนะฮะ แต่ถ้าเกิดท่านใดที่ อาจจะเป็นเพราะความเคยชินใช้ตาด้อยเล็งศูนย์มานานแล้วนะครับนานจนมันชิน แล้วถ้าเกิดท่านยิงเข้าท่านยิงแม่น ก็แนะนำไม่ใช้ตาข้างนั้นต่อนะครับ ก็ยินดีด้วยนะฮะซึ่งจริงๆแล้วมันก็มีนะแต่มันเป็นส่วนน้อยนะครับมันเป็นเพราะความเคยชิน แต่ถ้าเกิดเปลี่ยนได้เนี่ย ผมอยากจะให้เปลี่ยนมาใช้ตาเด่นเล็งนะมันอาจจะยิงดีขึ้น แต่ถ้าเกิดมันยิงสู้ตาข้างเดิมไม่ได้ก็ให้กลับไปใช้ตาข้างเดิมนะครับก็ลองดูมันไม่เสียหายนะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วเราก็ควรที่จะใช้ตาเด่นนั่นแหละนะครับ คลิปนี้ก็มาแนะนำไว้เพียงเท่านี้ครับสั้นๆง่ายๆนะฮะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ